เต้าระบอนกใหญ่น่ะเพิ่งนะ มันก็เลือกไปหนาแท้
มันจะอันนี้ไหมนี่เธอ ขามันจะหักไหม วิยา
ยากนะ
ไอตัวผู้นะ เห็นไหมตัวผู้นะ
อืม
สวัสดีครับผม กลับมากับ ส่อหล่อStudio อีกครั้งนะครับผม วันนี้ เรามีนัดกันกับ ลุงยอดนะครับ เพื่อที่จะมาเยี่ยมเยียน สวน ใหม่ของลุงยอดนะครับ ที่ อยู่แถวแถวบ้านโนนเลียงนะครับ
ไปก่อนนะ
บ้านโนนเลียงตำบลโนนเลียงไหมโอแมน
บ้านคอตำบลบ้านคอบ้านโนนเรืองตำบลบ้านคอโนนเรืองไม่ใช่โนนเลียง
ตำบล
โนนเรื่อง
เออ
ตำบลบ้านคอ
ก็เป็น มาเยี่ยมเป็นโปรเจกต์ฟาร์มของลุงยอดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปกันเลยครับผม
เอ่ออันนี้นะครับก็เป็นพื้นที่ของผมนะครับที่ซื้อไว้อยู่สองไร่สองงานนะครับ แล้วก็ถัดไปเป็นที่ของพี่ม่อนนะครับ แล้วก็ที่ของอาจารย์พงศ์มีสามแปลงที่เราซื้อ แล้วก็เอ่อตรงนี้สองไร่สองงาน ตรงนู้นจะเป็นสวน ผลไม้ครับ สวนป่า สระน้ำ สวนผัก ตรงนี้นะครับเป็นเนินดินตรงนี้เป็นลานบันเทิงครับ เพราะว่าตรงนี้ถมที่แล้วก็ทำเป็นลานบันเทิง แล้วก็ตัวบ้านครับ เป็นคล้ายๆคาเฟ่นะครับ แบบน่ารักน่ารักครับ พื้นที่ไม่กว้างครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแปลงผักและแปลงดอกไม้สวยๆตรงนี้จะเป็นแปลงนาสองนาครับ เพราะว่าจะทำข้าวเจ้าหนึ่งแปลงกับข้าวเหนียวหนึ่งแปลง ท้ายแปลงก็จะมีคลองน้ำเล็กๆไว้เลี้ยงปลานะครับ แล้วก็คันดินเพื่อปลูกเอ่อมะพร้าวปลูกกล้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแค่นั้นแหละก็น่ารักเล็กๆครับสองสองไร่สองงาน ก็ยินดีต้อนรับครับ หวังว่ามันจะสวยงามจากที่อยากให้มันสวย
โอ้สวยอยู่แล้วสวยอยู่แล้ว
อีกจักเดือน อีกอีกกี่เดือนกลับเราจะกลับมาอีก
ผมมาทุกวันเลยครับ <laughs> อีกกี่เดือนเราจะกลับมาที่นี่ใช่ไหมครับ ก็ คาดว่าจะเป็นช่วงทำนาครับ ประมาณเดือนสิงหาเราจะมาดำนากันครับ ถ้าสนใจก็สลอทีมก็มาได้อีกนะครับ มาดำนาเพราะเราจะลงแขกดำนา
สิพาไปหาหน่อไม้ ก้นแหย่ก็ก้นกระปู เอาใดก่อน ก้นแหย่ก่อนหรืออิหยังก่อน อันใดก่อน
ปู
กระปูโอ้ยปูมันลงไปข้างล่าง อันนี้หน่อไม้อยู่หม้องนี้ มีแหย่อยู่หม้องนี้ เบิ่งเบิ่งบ่ฮู้แหย่
บ่
นี่นางเอาเห็ดเผาะไปใส่ตรงนั้น สิใส่น้อหน่อไม้เรา
บ่เป็นหน่อเดะ
มันมีแต่หน่อไม้น้ำขวัญเนาะ ก็หน่อไม้ของเราจะอยู่ตรงนี้ครับ เอาผู้ใดมา อาจารย์อะไร
บ่ เพิ่นรู้สวนบักพริก
โอ้คุณ คุณแม่แล้วเอาอัน อันกอบักพริกออก มีบ่นี่ บ่มี โอ้ หน่อไม้ทางนี้บ่มี บ่เกิดเนาะ แล้งเติบอยู่ บ้านใดนี่ โอ้ย สร้างมันดีนี่อีหลีว่ะ นั่นๆๆๆๆ ทั้งคุณ เราต้องมาสอนเด้
แม่สิก้นอีหลีบ่ เมื่อวานได้สิบโตโย โอ้เนาะ อาเช่นกัน
นี่ค่ะ ใช่ค่ะ
แม่ถืออ่ะ
การกลปูเหรอครับ
เจ้าของสวน หมู่บ้านก็ได้สิบโตอยู่
นี่ไงรูใหม่ๆเลย
จ้าไม่เบิดละ หน้ามันมาเนาะ เอาอันนี้ดีดีบอก อย่าออกมาแบบวันนั้นอีกนะ
รวยลายเด้อ รวยลาย
เมื่อวาน
มันมักอยู่แท้เดะ
ครับ
<laughs>
เอาตกน้ำเท่านึงแล้วสิ
ตกแล้วเนาะ
น้องเคยเป็นเรือดำน้ำมาก่อน
บ่ทันบ่ทันผ่อนงวดแรกอยู่
ไม่ดีป่ะ
เออ แต่ว่าได้แต่งขันห้าพู้นแหล้วเนาะ
เกือบไม่ไหน
ตกอยู่ไปตกอยู่บุรีรัมย์พู้น ตกไกล
แม่มันไม่เห็นหู้แล้วแม่
มันออกแล้ว
เอา
มันออกแล้ว
เอาผ่าน
เจ้าเล่นบ่ นี่เด้ฮู้แหมมีแต่ฮู้ตัวนี้
นี่ไงใหม่ๆ
เนี่ยเนี่ย
นี่แม่นเบิดแล้วนี่ฮู้
แม่มาเอาแล้วนี่นี่เห็นมันแล้วนี่มาแล้ว นี่นี่นี่มาทายแม่
เฮ้ยข้ามไปได้ไหมเนี่ย
มานี่ พี่จะหยิบขาหนึ่งพี่พอหยิบเลยเพราะว่า
นี่ไง
เอาก็ยังไงเห็นมันแล้วเมื่อกี้ นั่นไง
เว้ย
ก็เมื่อวานก็จับแล้วรูนี้แหละแล้วมันมาอยู่ใหม่อีกตัว
แสดงว่าไม่ใช่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หนีบปะ
มันมีปูนิ่มอยู่ตัวหนึ่งอ่ะผมไม่กล้าจับแรง
ปูนปูนิ่มหรืออะไรนี่
เนี่ยปูนิ่ม
ไม่กี้ไม่ใช่ตัวนี้
ก็นี่ไงมันมีปูนิ่มนี่
อืม
มันเพิ่งลอกคราบ
มาอยู่กันเต็มเลย
แสดงว่ามันอยู่หลายตัว
เออ
มันชอบแกล้งเราตัวอีตัวกล้ามใหญ่อะ
จะหนีบไม่หนีบ
แล้วทำไมต้องให้ผมอันนี้เนี่ย
เอาก็เธอมาจังหวะดีพอดี
<laughs> จังหวะนี้
เธอมาได้ทันเวลาพอดี
ไหนรูไหน
โอ้ยไม่อยาก
แม่บอกว่าจะมาหยำแมงกีซอนใช่ไหม
ทำลายมัน โอ้
เอามีอีกตัวค่ะป้าบ
ตัวใหญ่
สุดยอด
เมื่อวานตัวใหญ่กว่านี้อีก
พอพอเพื่อน
สุดยอด สุดยอด
อย่างสี่จังมวลอันนั้นมันแข็งนะคุณ มันจะยกเลิก เฮ้ย นี่ไง ดุบดิบดุบดิบดุบดิบตัวนี้ตัวเมียครับ
คือรู้
หนึ่งท้องมันสองกล้ามมันจะเท่าเท่ากันถ้าเป็นตัวผู้กล้ามจะใหญ่ข้างหนึ่งนี่ ล้างก่อนก็ได้
ปึ๊บล่วงหาย
<laughs>
ตอนนี้มันเชื่องอยู่
สู้ขาดไร
ฝนยังลงไม่เยอะ
เออมันยังเชื่อง นี่ไง ถ้าตัวเมียกล้ามมันจะใกล้ใกล้ใกล้เคียงกัน แต่ท้องมันก็จะเป็นแบบนี้
ตกใจเสียงโดน
นี่ แต่ถ้าตัวผู้ท้องมันจะเป็นแบบนี้เป็นอวัยวะเพศมันมาใส่ตัวนี้แล้วกล้ามมันจะตัวใหญ่ข้างหนึ่ง
โอเคไหมอวัยวะเพศเนี่ยมันจะมีลักษณะที่แตกต่างกัน
อืม
อันนึงเป็นกาบ อันนึงเป็นแหลมแหลม
อันนี้เป็นโคยเนาะ
<laughs>
เอาตัวนี้หน่อยตั้ง
ขุดขุดไปปล่อยทีนี่
เอาไปให้แม่ม่อนเลี้ยงไว้เพราะว่า
อุ้ยนี่เธอนี่นี่นี่
กลัวกลัวมัน
อันนี้อยู่ไอ้ปากอันนี้
สูญพันธุ์เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องลอกพวกนี้หมดเลยไง
อืม
อยู่ปากอันนี้เลย
ทั้งนาทั้งอะไรด้วยก็เลยค่อยเอามาปล่อยอีกรอบตกลงจะเอาอันใดทั้งแม่อันแม่อันทั้งใด
อันนี้อยู่ปากเลยเมื่อกี้นี่
เห็นมันแล้วมั้ย
เห็นแตาหางเห็นแตาหาง
มันแต่มันลงไปแล้ว แต่มันลงไปแล้ว
ได้
<laughs>
เจ้าระบอนกใหญ่น่ะเพิ่งนะ มันก็เลือกไปหนาแท้
มันก็อันนี้ไม่ดีเธอ ตามรหัสมัน อุ้ยอ่ะ
ทุ่มทุนสร้างมากครับเจ้าของสวน
ใช่ อันนี้ตัวผู้นะ เห็นไหมตัวผู้นะ
อืม
อืม
ม้วน
อันนี้ได้สามคู่นะ แต่ว่ามันเศษตัวหนึ่งอะทำไงดี
เพลงไหน
และทั้งหมดนี้กับ ส่อหล่อStudio นะครับผม อี พี หน้าเราจะพาไปทำกิจกรรมอะไรที่ไหนนะครับ อย่าลืมติดตามเราที่ YouTube นะครับผม พิมพ์ว่าส่อหล่อเป็นภาษาไทยสตูดิโอเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม วันนี้นะครับก่อนจากนะครับ อย่าลืมไปกด Subscribe กันนะครับผม สำหรับ อี พี นี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ